ให้กินประคบประหงมอย่างดีนี่คือไผ เพิ่นเปรียบเทียบว่าภรรยาคนที่หนึ่งนี่คือร่างกายเฮาคือโตเฮาเองว่าไงคือโตเฮาเองอันใดจะแซ่บเฮาหาให้กินบ่หาให้กินท้องเส้นใหญ่ๆหาให้ใส่บ่หาให้ใส่เสื้อผ้างามๆหาให้ใส่บ่หาให้ใส่อ่า อันใดมักอยากพาไปอยากไปทะเลก็พามันไปอยากไปเที่ยวต่างประเทศก็พามันไปดูแลอย่างดีหาชิม หาชิมมาท่าอ่าญาติมันดำอ่าดูแลประคบประหงมหนาวก็หาเสื้อกันหนาวมาใส่ให้หาเปิดแอร์ให้ดูแลอย่างดีแต่เมื่อเฮาจากโลกนี้ไปแล้ว อ่าร่างกายเฮาก็ทางไปทางมันจิตเฮาก็ไปทางหนึ่งอ่าร่างกายเฮาก็ไปทางหนึ่งแม่นบ่ไปเผาก็เหม็นอ่าธาตุน้ำก็ไปทางธาตุน้ำน้ำก็ไหลออกอ่าลมหายใจก็เบิดไปธาตุไฟก็บ่เผาผลาญอ่าธาตุดินก็ขึ้นสลายสู่แผ่นดินอันนี้เรียกว่าภรรยาคนหนึ่งที่บอกว่าพ่อตายแล้วน้องตายแล้วก็ทางไปทางมันก็คือร่างกายเฮากับจิตเฮาก็ไปคนละอย่าง ดังเช่นร่างกายคุณแม่บุญสงฆ์หนึ่ง พ่อเพิ่นตายจากโลกเฮาไปแล้วอ่าเพิ่นก็เหลือแต่รูปไปให้เฮาเห็นอันนี้เปรียบเทียบเหมือนภรรยาคนที่หนึ่ง ภรรยาคนที่สองอ่ะที่เฮาดูแลอย่างดีอ่าบอกว่าที่ ท่านเศรษฐีไปถามว่าถ้าอ้ายตายน้องสิเอาผัวไหมทันทีเปรียบเทียบกับหยังเปรียบเทียบกับเฮียนเฮา หน้าเฮารถเฮาอ่าทรัพย์สินสมบัติของเฮาพอเฮาตายปั๊บอ่าหน้าผีด้วยนั่นบ่แม่นหน้าเจ้าด้วยหน้าผีก็ต้องไปฟ้องออกจากผีไปเป็นของผู้อื่นบ่เอาผัวใหม่ทันทีรถก็เป็นรถผีเขาก็ไปฟ้องเป็นรถเขาเฮียนก็บ่แม่นเฮียนเฮาแล้วเป็นเฮียนเพราะเฮียนผีบางบ้าน หาแนวมากันอีกต่างหากเฮ็ดบุญแล้วมากันเฮียนย่านผีพ่อผีแม่เขามาเฮียนเอาเป็นตาย่านบ่อ่าคิดว่าโอ้พ่อแม่สิมากวนลูกมากวนหลานทางที่เออเขาเพิ่นมาน่ะก็ดีเฮาสิได้ขอเลขเพิ่นอ่าสิได้เห็นเพิ่นสิได้อยากเห็นพ่อเห็นแม่อ่าบางบ้านกันย่านผีเขาเฮียนอันนี้คือว่าทรัพย์สินของบัตรภรรยาคนที่สองเปรียบเหมือน อ่าเปรียบเหมือนทรัพย์สินสมบัติของเฮาพอเฮาตายจากโลกนี้ไปแล้วอ่ามันก็กลายเป็นของผู้อื่นเฮียนเฮาก็กลายเป็นเฮียนลูกรถเฮาก็กลายเป็นรถลูกผัวเฮาก็สิกลายเป็นผัวผู้อื่นเด้เมียเฮาก็สิกลายเป็นเมียผู้อื่นอ่าทุกอย่างสิเป็นของผู้อื่น อันนี้เปรียบเหมือนภรรยาคนที่สอง อ่าส่วนภรรยาคนที่สามที่บอกว่าอ้ายเอ้ยถ้าน้องถ้าอ้ายตายน้องสิตามไปเจอไปส่งถึงเชิงตะกอนเปรียบเหมือนญาติโยมญาติพี่น้องอ่าคือคุณแม่บุญสงฆ์นี่เพิ่นได้ ตายจากโลกนี้เฮาก็มาทรงสการอ่ามาทรงสการคือมาโดยซอยดูแลกันมาซอยกันทำบุญกันมาอุ้มสู้ดูแลกันนี่คือว่าญาติพี่น้องอ่าเหมือนผ้าห่มมาดูแลเอาใจใส่ซอยกันมาให้กำลังใจลูกหลานมาให้กำลังใจเจ้าภาพอันนี้คือญาติพี่น้องพ่อตายก็คือว่าตามไปส่งถึงเชิงตะกอน อ่าส่วนภรรยาคนที่สี่ล่ะอ่าที่เฮาบ่ค่อยได้เอาใจใส่ดูแลท่านเศรษฐีบ่ค่อยได้ใส่บ่ได้ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่คือหยังคือบุญกุศลไม่ออก อ่าคือบุญกุศลเฮาบ่ได้ทำบุญเลยอ่ามัวแต่เฮ็ดไร่เฮ็ดนามีมัวแต่ปลูกผักแตงมัวแต่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายมัวแต่ทำมาหากินไปให้ความสำคัญกับภรรยาคนที่หนึ่งคนที่สองส่วนมากแต่ภรรยาที่จะตามเข้าไปทุกภพทุกชาติอ่าคือบุญกุศลเปรียบเหมือนภรรยาคนที่สี่ที่บอกว่าถ้าอายตายน้องก็สินำอายไปอายไปใส่ขึ้นเขาลงห้วยไปใส่มาใส่น้องสิตามอายไปทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเปรียบเหมือนบุญกุศลอ่าเฮาบ่ค่อยได้เฮ็ดก็เปรียบเหมือนว่าเฮาบ่ค่อยได้ไปหาท่านเศรษฐีเนี่ยบ่ค่อยได้ไปหาภรรยาคนที่สี่อ่าถือว่าเพิ่นบอกว่าลูก ผู้ฮัก เอาไว้หลังลูกผู้สร้างเอาไว้หน้า อ่าลูกผู้ฮักก็คือบุญกุศลเนี่ยเอาไว้ก่อนอ่าลูกผู้ฮักเอาไว้หลังไว้ที่หลังก็เฮ็ดบุญเฮ็ดยามใดก็ได้เอาไปหน้าก่อนไปไถหน้าก่อนไปทำบุญไปก่อนก็ให้ไปดำหน้าก่อนอันนี้ถือว่าลูกผู้ฮักเอาไว้หลังลูกผู้สร้างเอาไว้หน้า อ่าด้วยบุญกุศลที่ญาติโยม ได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปหาคุณแม่บุญสงฆ์ลีลาหน่อยในมื้อนี้ อาสี่ อ่าสำเร็จย้อนสนองไปก็คือว่าอ่าดังอาตมาได้ยกว่า